บอกว่า อ้อคราวนี้มัน save แล้วนะ เพราะว่าฉันยึดมัน อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วคราวนี้นายจะทำยังไง น่านี่ <laughs> อันนี้ มัน มันคือหนู อ่า สวัสดี player เอ่อ นายเข้ามาที่ปราสาท โอเคปะ ไอ อย่าจับอันนั้นนะ
นี่ฉันยกให้
แล้วคราวนี้นายจะทำได้ไหมล่ะ เพราะเพชรมันอยู่ alone ก็คือคนเดียว นายจะเลือกตุ๊กตาหมีหรือว่าเพชรล่ะ นายชัวร์ไหมว่าจะเอามัน นายเนี่ย โคตร กดหน้า listen คืออะไรวะ อ่ะ นี่ฉันสร้าง เขาวงกตให้นาย นี่คือเขาวงกต อ่า ไม่ต้องยั้งย้ำหรอก impossible เชียวนะ ตอนนี้ฉันเริ่มกดแล้ว คราวนี้มันยากกว่าเดิม เลิกเอาเพชร ของฉันไปได้แล้ว อันนี้ผมแปลมั่วๆนะ
ถ้าสามีคุณกลับมา ให้มาเจอพวกเราที่โรงพักอย่าคิดหนี
ถ้าเฮียกลับมาดิฉันจะแจ้งให้ทราบ
เออ ยากอยู่นะ แต่ว่าไม่พ้นมือฉันหรอก โอเค ตอนนี้มัน save แล้ว เพราะฉัน โอเคแล้ว ฮ่า แล้วนายจะทำยังไงต่อล่ะ น่านี่ โอเค คราวนี้ Ratatouille attack Ratatouille attack Ratatouille เออ
ผมรู้ เอาหัวเลยเข้าคุกแล้วก็ไปเลี้ยงหมูกับมันใช่ไหม
จุดจุดจุด ไม่พ้นมือข้าหรอก เพราะข้าคือนักเล่นเขาวงกตยังไงล่ะ โอ้มันควบคุมยากมากเลยอ่ะ The Horror Made Game เปล่าเนี่ย
จะยกท่านหญิงแก้วแต่งงานกับพี่เทียน พี่เทียนจะรับโทษเหรอง่ายๆหรอกพี่คะ
มันขึ้นชื่อว่า The แต่ว่ามีหลายอันเลย
ที่จะต้องไกล่เกลี่ยเนี่ย
อืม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 
เขาจะหาว่าเราดูถูกเขาเอาได้
อืม
ดูถูก ชาตินี้ทั้งชาติ ไอ้เทียนก็หาผู้หญิงได้ดีเท่าหญิงแก้วไม่ได้ ก็เป็นพ่อค้า ย่อมรู้ดีว่าอะไรได้ดี
พี่ชายจะใช้เราสองคนพี่น้องล้างหนี้พี่ชายเหรอคะ
อืม ทุกคน มัน ไม่ อยู่ในกำมือผมไม่ได้หรอก
หญิงเองก็เต็มใจไปกับสากรไม่ใช่เหรอ หญิงแก้วก็ไม่ต่างกัน
จุดจุดจุดอีกแล้วเหรอ
สองคนนี้ก็มี ถ้าอีกฝ่ายตกลง
ขี้เกียจพูดโด
แก้วไม่ต้องเป็นห่วง
เอ้า
พี่ก็เอาเงินออกเงินรักษาบ้านนี้
และตะตุยเอ็กแตก
แต่คือในวัด
คนอย่างเทียนไม่คู่ควรกับเรา
อ๋อ
หญิงไม่ยอมรับแก้วจากมัน หม่อมแม่คงนอนตายตามไม่หลับถ้ารู้ว่าพี่ชายจะยกหญิงแก้วให้มัน
ตาย
หญิงไม่ยอมให้พี่ชาย
ไปชดเลย
ใช้หญิงเป็นเครื่องมือล้างหนี้หรอก
อย่าไปชดเลยนะ
เพราะมันน่าสมเพช
เจ้าหนูและตะตุย
ที่ต้องเอาตัวเข้าแลกให้กับคนที่ว่ารู้ใจให้แต่ตะแกรง
ข้าคือ ผู้ทำอาหาร อะไรวะเนี่ย
คนที่จะช่วยพี่ชายล้างหนี้ด้วยวิธีนี้ได้
อันที่เร็วมากเลยอ่ะ
ก็มีแต่เมียที่พี่รักที่สุดของเจ้าเท่านั้น
อืม อย่างแรกเลย เราต้องเอาอันช้าๆเพื่อฝึก
วัวเคยช้ามาเคยเข็น แค่ยอมลดตัวลงจากหม่อมไปเป็นเมียเจ๊ก คงไม่ถึงกับต้องตัดหัวตาย
เอ้ย
โชคดีนะ ที่หมอพิกุลเขาเป็น
และตะตุยอ่ะดิ
ไม่อย่างนั้นท่านคงต้องตรอมใจ
เยี่ยม และตะตุยเป็นและตะตุยที่ดี
ถ้าลูกสาวคิดจะสั่งเทียน
มาก
พอทีเถอะ
สาม สอง
ถ้าพี่ชายหมดปัญญาจะรักษา
หนึ่ง เยี่ยม
น้อง คง
มือ
หญิงเป็นคนดูแล ก่อนที่มันจะตกไปเป็นของคนอื่น
ไม่ไม่ไม่ no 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 โซโร โซโรควรกินผล จี พี เอส นะ ทุกคนมา
ท่านจะพยายาม
ว่ามา
ไม่ให้ท่านชายรบกวน
อีนางสิริพาหลง
เหมือนเป็นคนที่ใจ
อือ
ร้าย ไม่มีรักให้ใคร
ไม่ ย อันนี้ที่อันนี้ตุ เออผมขอฝึกก่อน อือ แล้วมันฝึกยากตรง อืมอืม โอ้
ไม่กลับมาดู
อืม
หม่อมฉันขายไปแล้วคะ
อืม
อะไรนะ
อืม อืมเยี่ยม
หม่อมฉันอยากช่วยหาเงินมาใช้หนี้ให้ท่านชาย
อืม อืมเยี่ยม
โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนท่านหญิงอีก
ฉันสร้างโรงหนังไม่ได้แล้วล่ะ
Peace
บริษัทถูกฟ้องล้มละลาย
Peace
ทรัพย์สินก็อาจจะถูก
Peace don't hurt Please don't hurt เราต้องมา
หนีแล้วนะ
เรียนรู้ตรงนี้ก่อน
ถึงที่อเมริกา แต่เขา
อือ เมื่อกี้ได้แล้วอ่ะ ไม่
นะคะ
น้องๆก็บอกว่า มันมีมรดก
อ่ะ
พวกเขาอยู่ได้สบาย
ให้เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
แต่ฉันกับเธอเราคงต้องไปหาใหม่ แต่อยู่ที่นี่ เป็นพ่อแม่ของเธอกลับมาใช้หนี้
เอ้ย ได้แล้วในที่สุด
ฉันจะไม่ยอมให้เธอ
โอ้โห กว่าจะได้นะ What What the hell ฮะ Please just stop Please
ยิ่งเด็กร้องยิ่งไม่เข้าสายตา
อันนี้มันจะกลายเป็น Undertale ไปแล้วเนี่ย ตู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 
มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามจุดเก้า ผสมในอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ฮ่าฮ่าฮ่า พ้น ไปจากมือฉันไม่ได้ หรอก
อยากมาม่าเอาน้ำ
อันนี้น้ำเปล่าอ่ะ อยู่ในน้ำใช่ไหมเนี่ยโหก็ว่าอยู่ ทำไมช้าจัง
อยากมาม่าโอ้โหอยากมาม่าก็มาม่าดิ
เออน่าเกลียดน่าเกลียด
ก็ขอให้แฟนๆช่องสามทุกคนนะครับ
น่ากลัว ฮ่าฮ่าฮ่า
มีรอยยิ้มเหมือนที่พวกเราถ่ายปฏิทินปีนี้กันนะครับคิดการไกลอะไรก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา
เออ เฮ้ย มีทางตรงนี้โผล่มาได้ไงอ่ะ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เงินเยอะเหมือน
จากเกม
งูยาวๆไปเลยค่ะ
เกมเมดธรรมดากลายเป็นเกมผีเฉยเลยทุกคน
ยี่สิบห้าธันวาคม
แล้วเริ่มเมดเกมแน่เลย ผมว่าต้องมี jump scare สักจุดหนึ่งแหละ ทุกคนเตรียมตัวนะ เดี๋ยวผมจะเขียนนะว่า
Xpander เอชอี
jump scare
วีรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งเติมเต็มความสุขของครอบครัวเปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียว
ตอนไหน ผม ผมว่าไม่ตัดต่อดีกว่า
กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด
ขี้เกียจเดี๋ยวผม
กิฟฟารีนรีจูโกลเซรั่ม
เดี๋ยวผม ไม่ตัดต่อนะทุกคน
หัวเราะกันให้กรามค้างไปกับหนุ่มโสดสุดกวนสี่คืนนี้
ทุกคนเตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัวน่ากลัวได้เลยนะ
อย่าเจ็บตัวเหอะ
jump scare jump scare อยู่ไหนเนาะ jump scare
นี้นะคะที่จะพาทุกคนไปเจอกับ
jump scare jump scare
แล้วก็พี่เบนนะคะที่ของน้องหมูเด้งที่
โอ้ please help me
มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
you are under
สามสิบสามดูมือถือกด
วิ่ง เออ รีเทท็อป ต้องใช้ประสบการณ์ในการจูบอย่างมาก อืออือดีนะ มันไม่ เห็น เฮ้ย อืม อยู่ดีๆก็กลายเป็นเกมเผ มาเล่นอีกทีดีกว่า ไม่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  ฉันจะไม่ หยุดเด็ดขาดจนกว่านายจะจำสแกร์ฉัน <laughs> อืม เดี๋ยวมันก็จะมี อยู่ในนั้น แหละมั้ง แล้วแล้วไอ้ตัวนั้นมันแฝงอยู่ด้วย แต่ว่าไอ้ฉากตอน แรกคลิปเนี่ย ตอนเพิ่งเริ่มคลิปเนี่ย คือฉากเด็ดนะ no เอา สีขาวไปเลยทุกคนอ่ะ ทุกคนว่าเกมเป็นอะไร ใครรู้เดี๋ยวผม ไปกดติดตาม ถ้าคุณมีช่องนะ ถ้าไม่มีช่องผมก็จะจัด กดติดตามไปเลย อ่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะแม่ เดินทางปลอดภัยลูก
ตัวอะไรนี่ มันต้องมีแหละหนอนี้หนอนี้อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นายได้หนอนี้เป็นแน่นอน อะ หนอนี้เลยหนอนี้ หนอนี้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  หนอนี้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  ก็เลยเก็บดี เอา ไม่ เอา
สุขใจจริง
ผมว่าตรงกลางนะ
สร้างหนี้แล้วยังกล้าไปสำเริงสำราญ
อืม What are you doing?
ใคร จะนั่งจมอยู่กับทุกข์ที่ตัวเองสร้างอย่างกับพี่ล่ะคะ มีอะไรเหรอคะ
เราต้องไปทางอื่น
อืม ผมต้องหากุญแจจริงกุญแจปลอม
ต้องกลับไปที่เราก่อน
ไม่
ยังไงฉันก็ไม่กลับ เราสองคนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่
ผู้ชายขับรถแบบนี้งามตัวนะ
อืมผมต้องลองตรงกลาง ไปอันสุดท้ายอ่ะ
งามพาลูกกับงามไปป่ากับงาม
จ้ะ เพิ่งออกไปไม่นานนี้เองคลาดกับพ่อเทียนนิดเดียว พ่อเทียนมีธุระอะไรกับงามเหรอจ๊ะ
งามไปบอกขายรถของท่านชายกับผมเมื่อหลายวันก่อน ผมคิดว่าจะรับไว้
น้าไม่เห็นรถคันนั้นแล้วนะ เขาคงจะหาทางขายได้แล้วล่ะพ่อเทียนไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขาคงจะสบายใจกันแล้วเราถึงได้พากันไปเที่ยวบางปู
ผมไม่น่าลืมว่าตกลงอะไรกับผมไว้
ตกลงอะไรกันไว้เหรอจ๊ะ บอกให้น้ารู้บ้างได้ไหม
ไม่ มันบอกพิวแบบนี้ ไม่ใช่อันจริงแน่นอน
เลิกคิดเรื่องต้องรับผิดชอบชีวิตผู้หญิงคนนั้นได้แล้ว ก็เห็นกันอยู่ ว่าเวลาเขามีเงินมีความสุขขึ้นมา เขาก็ไม่เคยนึกถึงเธอเลย
เขาบอกไม่เอาเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นมาคิดให้ตัวเองมาแจมแผ่นดิน เพราะเรื่องที่ใหญ่กว่าคือคำสัญญา ที่กระหม่อมให้ไว้กับสารา
ไม่ใช่เพราะหญิงปัดเป็นลูกของเธอเหรอ เธอถึงได้ตัดไม่ขาด
ยิงปัดไม่ใช่ลูกของกระหม่อม ต่อให้กระหม่อมอยากให้แกเป็นแค่ไหนก็ตาม
ไม
งามโชค่ดีจังเลย
ท่านหญิงโชคดีกว่างานซื้อที่เกิดมาในราชกุลที่ดี หน้าตาดี สติปัญญาดี ชีวิตนี้แทบจะไม่รู้จักความลำบากเลยด้วยซ้ำ
ถ้าฉันโชคดีแล้วต้องอยู่คนเดียว มันจะไปมีประโยชน์อะไร
ท่านหญิงยังสวย ยังสาว และท่านยังมีโอกาสอีกมากมาย ถ้าท่านเห็นค่าตัวเองให้มากกว่านี้ ท่านอาจจะไม่ต้องพึ่งใครเลยด้วยซ้ำไป
ถ้าฉันเพียบพร้อมจริง แล้วทำไมฉันถึงแพ้งาม ฉันวางตัวดี อยู่ในขนบทุกอย่าง แล้วทำไม ทำไมฉันถึงสู้ให้กับนางงามลงใจไม่ได้ ฉันทำอะไรผิด ฉันพลาดไปตรงไหน
อืม ไม่น่ามีแล้วอะไหนขอดูอาร์ตหน่อยอ๋อโอ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่จำเป็นสำหรับงานอีกต่อไป
เราเป็นใครกัน
ลูกน้องเป็นหัว มันคิดว่าฉันส่งตำรวจไปพังบ่อนมัน อย่าให้ลูกน้องกลับมาแก้แค้น
เราจะทำยังไงกันดีผมฉันเป็นห่วงลูก
เอาไปถ้าจะไปก็ต้องไปตอนนี้ จะร้องอะไรกันนักหนาเนี่ย ยิ่งเด็กร้องยิ่งเป็นเป้าสายตา
อืมวันนี้เราจะมาวาดคนกันนะครับ
แล้วจะทำทำไมอีกร้อง
ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะ อืมผมไปเลยแล้วกัน สี่สิบสามนาที